I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สวัสดีครับ นี่คือรายการเที่ยวกับครูป้อสำหรับวันนี้นะครับครูป้อมาอยู่ที่เชียงคานครับ จังหวัดเลยโอ้โห มาไกลมากครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีริมฝั่งโขงอยู่ด้านนี้นะครับ และนี่นะครับ คือตลาดคนเดินเชียงคาน จะมีอะไรอร่อย จะมีอะไรน่ากิน หรือจะมีสิ่งอะไรนะครับ เดี๋ยวตามครูป้อไปเลยครับ วันนี้ครับครูป้อมากับพรรคพวกครับครูภูมิครับ ครูภูมินะนี่ครับน้องอ้อมนะครับน้องอ้อม ครูสกลครับครูสกลครูสกลได้อะไรแล้วครับ
มันคืออะไรไม่รู้
อ่ะมันคืออะไรครับ
มอเตอร์ไซค์มั้ง
อ๋อครูสกลนะครับ ได้มอเตอร์ไซค์บ้ามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไปไหน
มะพร้าวแก้วนี่ของดีขึ้นชื่อครับ
เออมะพร้าว ไหนมะพร้าวแก้ว
นี่เขาเรียกมะพร้าวแก้ว
นี่ มะพร้าวเฉยๆไหนแก้ว
เอาเหอะเอาเหอะ แม่ครับคุณแม่ได้อะไรครับ ยังไม่ได้เลยคุณเอครับคุณเอมาเอาอะไรครับ
อะไรฮะ
เอาเสื้อไปฝากเมียเหรอครับ
ใช่
เนี่ยคนละเอ้ยส่งอะไรขนาดนั้น
อะไรมีแต่ว่ามันไซส์40
เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับไปเลยครับ
ของพี่มันต้อง
ได้บ่ โอ้ละนอลูกปลอกแค่เป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงมาลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโม หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ
ตอนนี้นะครับเราก็มาหาร้านอาหารกินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาที่เลยนะครับ มาที่เชียงคานนี่ครับ เราก็ต้องกินนะครับที่นี่เขาเรียกว่าข้าวเปียกเส้นนะครับ หรือที่เรียกว่าก๋วยจั๊บยวน จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวจะลองให้ชิมกันดูครับ ลองดูดีกว่าครับ
คนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจ
ถ้ามันเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็กระดูกเนี่ย มันเปื่อยๆนะครับ อร่อยมากครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับ ที่เชียงคานครับ ข้าวเปียกเส้นนะฮะอันนี้อร่อยครับ ยอดต้มเล้งนะครับแซ่บเล้งอันนี้หมูยอนะฮะหมูยอที่เลยครับ หรืออาจจะเป็นหมูยออุบลก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องลองชิมครับอร่อยหรือเปล่า อร่อยครับ เล้งครับ ดูความนุ่มครับ ดูความเปื่อยครับ โอ้โห อดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอชิมหน่อย ว่าครับ มาชิมกันเลยดีกว่าครับ
ห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าแต่ถือใจเอาไอ้ยกให้ฟรีๆกระดานโตคือ windsurf ก็มีไอ้ให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอ้นั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ Oh ละนอลูกก็รอแค่เป็น for ได้แต่นอนอ Baby I love you หัวใจไอ้มันเรียกร้องห้องดังๆข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์
ครับผม ทำไมครับ
นี่มาเชียงคานนะครับ
ใช่ครับ
ทำไมซื้ออาหารทะเลอะครับ
ก็ผมอยากจะรู้ว่าปลาหมึกเชียงคานเนี่ย มันรสชาติเหมือนกับปลาหมึกที่นครสวรรค์หรือเปล่า เพราะว่า มันอาจจะมาจากแหล่งน้ำคนละแหล่งน้ำ ประมาณนี้
ครับ นี่นะฮะ ซื้ออะไรเนี่ยซื้อยำทะเล
ปลาหมึก
แต่มาเลย
เชียงคานเลย
ดูนะฮะคุณภูมิครับ ได้อะไรครับ อันนี้อะไร
ข้าวเหนียวปิ้งครับ
ข้าวเหนียวปิ้งเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรจีนะ
ข้าวจี่ฮะ
ข้าวเหนียวจี นะฮะครูแมนนะ
มันเป็นข้าวเหนียวคลุกทาไข่แล้วก็ไปปิ้ง
ใช่เคยกินละ
เค็มเค็มมือแม่ค้า
นะครับ
ผมไม่เห็นมีเกลือนะในนั้นไม่มี
เป็นไงครับ แต่ตอนนี้
เดี๋ยวเขาจับเงี้ย
โอ้
เขาแปะ
โห
เลย อันนี้เรียกอะไรข้าวเหนียวปิ้ง
มันเป็นอย่างนี้นี่
เต้นโดดีดง ลงโต๊ะลงทง ลงโต๊ะลงทงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนต์นะเต้นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณ 6:30 นะครับ หมอกกำลังสวยเลยครับ ว้าว เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนยอดของ ภูทอกครับว่าจะสวยแค่ไหน ตามไปเลยนะครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมางามแต่ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโทะตามตรงองค์ลงมก
ครับแล้วก็ ถึง ยอดภูทอกแล้วนะ มาดูดีกว่าครับว่าจะสวยแค่ไหน โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> มีแต่หมอกทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห สวยมากครับ บรรยากาศดีมากนะฮะที่นี่ นานๆนะครับ จะได้เจอหมอกสักที เพราะหนองบัวไม่มีนะครับ <laughs> นี่ครับสัญลักษณ์ผีตาโขนครับ
หน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงโตะลงตรงเด่นโดดีดงละมาเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงมงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้าถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตคือ windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
เป็นไงครับทริปนี้ครับประทับใจไหมครับ
ก็ตื่นมาไม่ผิดหวังครับ
ครับผม เริ่มแรกเราก็คิดว่าจะไม่มีหมอก
ใช่ครับ
แต่เมื่อคืนนี้ทำท่าลมนิ่งๆมีหมอกซะจริงๆเลย
หนาวมากตอนนี้
โอ้โหแต่นี้อุณหภูมินะครับอยู่ที่ประมาณ18องศานะครับ
ถือว่าไม่ผิดหวังครับ
ครับถือว่ามาถูกต้องนะฮะ ตื่นหรือยังคะ <laughs>
หัวใจไอห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโตะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโตะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโตะลงตรง ลงโตะลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนต์นะเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ลงโตะลงตรง ลงโตะลง ตรงแล้วมาเห็นหน้ามนนะเด่นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับ เป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่นะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนะครับ ก็จะเดินเข้าไปใน น้ำแม่น้ำโขงครับ แล้วก็ เป็นกระจกครับ เสียวมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า ข้างในเนี่ยจะเสียวไปแค่ไหนครับ ตามไปเลยครับ นี่อะไรเนี่ย
แต่หัว
ไม่ใช่เป็นรองเท้า พร้อมยังครับ เอาแล้วครูสุนีพร้อมครับครูสุนีจะเสียวคนแรกหรือเปล่าเฮ้ยครูสุนีอย่ากลัวดิครับอย่ากลัว
ไม่พี่ต้องไปจับปีเอนู่น
ฮะ
มีปีกลัวความสูง
เวไหวไหม
อะไรครับ
เวบอกกลัวความสูง ไหวหรือ
ไหวเดี๋ยวขาสั่นปับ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 
เฮ้ย
สี่คนเนี่ย500 โล
เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้แค่500 โลนะฮะ
ไม่พอเอาแพมเพิร์สให้ผมหน่อย
ทำไมครับ
เยี่ยวเล็กไง
โอเคป่ะลุยกันดีกว่า
กำลังกดพอดี
แล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงแล้วมาเห็นหน้ามนหาเจอกะมงมงมงลูกลอยอย่างนี้อันนี้ต้องแนม
มันรู้สึก ฮะสกายวอล์กก็ไม่ใช่แคทวอล์ก โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเสียวว่ะ เริ่มเสียวแล้วว่ะ เฮ้ย500 โล เฮ้ย500 โลเราได้ เว้เดินดิทีดิ เวเดินดิ เวทำไมกลัวกันนะครับ เวกลัวเว้ย
ว่าดิ
โอ้ยนี่ก็ยังวิ่งไปอีกเนาะ แป้งวิ่งอะไรกันเลยลูก แป้งมันตัวเล็กอะ ไอ้แป้งไอ้ห่าวิ่งอะไรกันลูก
หัวใจไอห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเจอกะมงเต็งโมเต็งมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเจอกะมงเต็งโมเต็งมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโต๊ะลงตรง ลงโต๊ะลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนเด่นโดดีดง เด่นโดดีดง ลงโต๊ะลงตรง
เราก็มาอ อยู่ตรงองค์พระใหญ่นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดกลางสกายวอล์กนะฮะซึ่งเราจะมองเห็นนู้นครับ ฝั่งนู้นครับ ประเทศลาวนะครับ แม่น้ำนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ และฝั่งนี้ก็ฝั่งไทยนะครับ พูดเลยครับ เสียวครับ คือมันสูงมากครับ เมื่อกี้ก็โดนไปแล้วนะครับ แล้วก็ รู้สึกขาสั่นนะฮะ ถ้ายังไงก็ มาเที่ยวก็ได้นะครับ แต่ก็คนที่กลัวความสูงก็ไม่ต้องมานะครับ เพราะว่ามันเสียวจริงนะครับ โอ้
หนึ่งสองสาม
เห็นแล้ววิวครับเนี่ยฮะตอนนี้ครูภูมินะครับ
อันนี้มุมเอามุมวายนะ
ครูเอนะครับกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
หนึ่งสอง ขอบคุณ
ครูเอก็เหมือนกันครับครูเอก็กลัวครับ
ขานี่สั่นหมดแล้วครับเนี่ยหนึ่งสองสาม
แน่จริงเดินดีครับ แน่จริงเดินดีครับ
ไม่เอาครับ
ฮะเวลาเดินจะรู้สึกอย่างนี้นะฮะ
หนึ่งสองอย่าเดินมาหาผมครับ
ครูเอครับผมรักครูเอครับ
อย่าครับอย่าเกี่ยงกันสักพักครับ
ผมรักครูเอครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะครับ เดี๋ยวตามครูป้อไปเลยครับ
I love you หัวใจอายมันเรียกร้องห้องดังๆข้างในว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงมาลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเทงโมเทง หัวใจอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโต๊ะลงตรง ลงโต๊ะลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนต์นะเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง ลงโต๊ะลงตรง ลงโต๊ะลงตรงแล้วมาเห็นหน้ามนต์นะเต้นโดดีดง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่น้อ